ก็สวัสดีครับก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องณ เมืองเดชพระเครื่องแบ่งปันนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีวัตถุมงคลของหลวงพ่ออุตตมะวัดวังก์วิเวการาม อำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีมาแบ่งให้นะครับก็วันนี้มีมาแบ่งให้ ก็มีเหรียญนี้เดี๋ยวจะขึ้นภาพชัดๆด้านข้างให้นะ เหรียญนี้นะ ตัวนี้ เหรียญนี้ เดี๋ยวขึ้นภาพชัดๆด้านข้างให้อีกทีนึง สำหรับใคร ที่อยากเห็นภาพชัดๆอันนี้ เหรียญนี้นะ นี่นะครับจะขึ้นภาพชัดๆด้านข้างให้พร้อมราคา ชอบองค์ไหนเหรียญไหนทักมาได้ หลังไลฟ์นี้ก็จะมีเบอร์โทรให้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็สามารถโทรมาคุยได้นะครับ นี่นะครับ มีเบอร์โทรให้นะ ขึ้นภาพชัดๆพร้อมราคาให้ ก็โอเคเนาะสวัสดีครับ